สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับกับสวัสดีกับเช้าวันพฤหัสนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะครับวันที่หกเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสำหรับแนวทางนิเคอิเมื่อวานนี้นะครับในรอบเช้าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับในรอบเช้านะครับมาในรอบบ่ายนะครับเนาะมาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับผมให้เด่นหนึ่งเด่นหกก็ออกหนึ่งหกนะครับ ก็เมื่อวานนี้มาดูในรอบบ่ายเลยเนาะรอบเช้าหลุดนะครับรอบบ่ายนี้ผมให้เด่นหนึ่งเด่นหกนะครับมาเข้าในหนึ่งหกแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผมเน้นเป็นหนึ่งแปดกับหกสองเนาะเน้นตัวผิดนะครับก็ออกหนึ่งหกนะครับผมตรงๆเลยนะครับตัวเด่นนี้มานะครับตัวเด่นนี้มานะครับวิ่งรูดที่หนึ่งก็มานะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นะครับหนึ่งหก น่าจะเป็นหนึ่งหกสองเนาะจะได้เข้า สอง สามตัวนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมก็เข้าในเลขบนนะครับในรอบบ่ายนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับก่อนไปรับชมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าตัวเด่นนะครับผม เด่นผมให้ไปที่นะครับ หนึ่งนะครับแล้วก็เก้า หนึ่งแล้วก็เก้านะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ หนึ่งนะครับถ้าใครไม่ชอบหนึ่งก็เอาเก้าไปวิ่งได้นะครับ ก็สลับจับคู่นะครับเด่นเก้าก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด ส่วนเด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหกนะครับ สำหรับหลักร้อยในรอบเช้านะครับหลักร้อยในรอบเช้า ผมจะให้ไปที่หกนะครับ ก็จะเป็นหกหนึ่งสอง หกเก้าสี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่ สองแล้วก็หนึ่งนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ สองนะครับผม ส่วนจับคู่เด่นหนึ่งนะครับก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะครับ ส่วนในเด่นสองวิ่งรุ่นที่สองนะครับจับคู่ก็จะมี สอง สาม สอง หก แล้วก็สอง เจ็ดนะครับ ส่วนในหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เจ็ด ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เจ็ดนะครับ เจ็ด สอง สาม เจ็ด สอง สามแล้วก็เจ็ด หนึ่ง สองนะครับที่ผมชอบนะครับผมก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับก็จะมีสองคู่เนาะเช้าสองคู่บ่ายสองคู่นะครับ ในรอบเช้าที่ผมชอบนะครับก็จะมี เก้า เจ็ดนะครับ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดแล้วก็ หนึ่ง สามนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่าย ในรอบบ่ายสอง สามนะครับ แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับลองพิจารณานะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้ ปังๆเนาะนะครับขอให้ปังๆรับโชคกันนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ